สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว รถเข้าใหม่ Jupiter RC 115 นี่นะครับ ดิสเบรกหน้าลูกสูบคู่ เป็น Coasting Disc สภาพโดยรวม มีแผลนิดหน่อย ร่องรอยตามการใช้งาน โช้คหลังเป็นซับแท้งนะครับ นี่พักเท้าหน้าพับได้ ตามสไตล์รถสปอร์ต เลขไมล์ 4,000 นิดนิด ลองฟังเสียงกันดูนะครับ คอท่อเป็นสลิปออน เปลี่ยนได้นะครับ ใครอยากแต่งอยากแรงลอง สนใจลองเข้ามาดูกันได้นะครับ